แตก2ที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเชอรีฟอาร์เคนมาตามนัด ส่วนอีก2ทีมพลาดเพียงเล็กน้อย ต้องกราบขออภัยอีกสักครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากคุณไม่อยากพลาดไม่อยากมานั่งผิดหวังแบบนี้แบบที่หน้าช่องเนี่ยที่ใต้โปรครับของดีมีอีกเพียบคำนิยามนี้ไม่เกินจริงแตกทุกวี่ทุกวันแตกสนั่นลั่นทุ่งกันไปเลยที่ใต้โปรใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดใหม่จัดต่อเลยครับ4คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลเอเชียนคัพที่แข่งที่เกาหลีใต้ครับเป็นเจ้าภาพแล้ววันนี้ครับทางด้านเจ้าภาพเจอกับฮ่องกงครับโดยคู่นี้แข่งในเวลา 6 โมงเย็นครับและ3ครั้งล่าสุดที่เกาหลีใต้ชนะนั้นชนะด้วยสกอร์คลีนชีททั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น 3-0 2-0 5-0 แล้ววันนี้ไม่แปลกใจครับทำไมเพดานให้มา3นิดๆลุงมองว่ามีโอกาสที่จะไปถึงแต่อาจจะต้องนั่งลุ้นสักเล็กน้อยนะครับลุงก็ยังมั่นใจอยู่ว่าวันนี้เกาหลีใต้ปราบฮ่องกงแน่นอนเพราะนั้นจัดไปที่เกาหลีใต้ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลโรมาเนียครับระหว่างทางด้านอาเกสเจอกับทางด้านราปิกบูคาเรสครับในเวลา 1:30 ครับแล้ววันนี้ครับเพดานเนี่ยให้มาค่อนข้างเล็กน้อยให้กับทางด้านราปิกครับเพราะว่าเกมที่แล้วจบลงด้วยการเสมอเกมนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะสูสีแต่ลุงมองว่ามีโอกาสครับที่ออกเสมอก็มีแต่สำหรับลุงมองที่ชื่อชั้นถึงแม้ว่าในช่วงหลังราปิกเนี่ยจะออกเสมอก็ตามแต่ลุงมองว่าเกมนี้น่าจะผ่านไปได้เพราะนั้นจับไปที่ราปิดบูคาเรสครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่3ครับไปฟุตบอลไอร์แลนด์ครับระหว่างทางด้านโบฮีเมียนเจอกันเวครับในเวลา 1:45 ครับแล้ววันนี้มาเจอกันครับเกมล่าสุดที่บ้านของกันเวครับแพ้ต่อทางด้านโบฮีเมียนไป1-2 วันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของโบฮีเมียนลุงมองว่าเจ้าถิ่นได้เปรียบเพราะว่าเกมที่แล้วเล่นบ้านเขายังชนะมาได้วันนี้เล่นที่บ้านตัวเองก็มีโอกาสที่จะย้ำแค้นทางด้านกันเวครับและเพดานให้มาไม่ถึง1แบบนี้จัดไปที่โบฮีเมียนครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่4ครับเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์อีกเช่นเคยครับระหว่างทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดเจอคอร์กซิตี้ครับในเวลา 1:45 ครับเพราะฉะนั้นวันนี้วอเตอร์ฟอร์ดเองผลงานโดยรวมก็ไม่ค่อยดีครับแต่มาเจอคอร์กซิตี้ที่ผลงานนอกบ้านหนักเอาเรื่องครับและถึงแม้ว่าเกมล่าสุดคอร์กซิตี้จะชนะทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดในบ้านของคอร์กซิตี้มา2-1ก็จริงครับแต่วันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของวอเตอร์ฟอร์ดลุงมองว่าน่าจะเป็นคู่ที่สูสีสู้กันสนุกครับเพราะว่าฟอร์มตกลงมาด้วยกันทั้งคู่และวันนี้เพดานให้ทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดมาเพียงเล็กน้อยลุงมองว่าทางเจ้าบ้านดูดีมีอนาคตครับจัดไปที่วอเตอร์ฟอร์ดดีกว่าครับพี่น้องก็จบลงไปกับ4คู่โดนใจประจำวันนี้หากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ที่ใต้โปรของดีมีอีกเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง